Rely อีกรอบหนึ่ง พอมาวันที่ 11 เริ่มโปรโมทเป็นเรื่องของ Activity นะคะ Activity ว่าในฟาร์มเนี่ยมี Activity อะไรบ้าง นะคะ สมมุติว่าวันนี้คุณพิวมี Activity อื่น เช่น มี paint สี หรือสอนทำอะไรก็สามารถเอาวันนี้มาใส่เพื่อทำสร้าง story ไปเรื่อยๆได้ พอมาวันที่ 13 ก็ไปใส่บ้านอีกหลังหนึ่ง พอมาวันที่ 15 นะคะ ก็จะเป็นโปรโมทบ้านกาซาลองก็คืออีกหลังหนึ่ง พอมา 17 ก็มาลงบ้านระเบียงขาว ก็คือเป็นเรือนเป็นห้องแถว แล้วก็มา long weekend แล้ว จะเห็นว่าพอเราถึง long weekend ปั๊บ บ้านที่เรามีเนี่ยก็สามารถลงได้เกือบทุกหลังแหละ คนก็จะเห็นเราว่า อ๋อ เรามีบ้านทั้งหมดกี่หลัง แล้วแต่ละหลังเนี่ยเป็นยังไงนะคะ พอมาวันที่ 23 เริ่มลงเรื่องกับที่เที่ยว เพราะว่าเรารู้แล้วว่าคนเวลาคนมาเนี่ย ก็จะดู search สถานที่ท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะ ทีนี้พอหลังจาก long weekend เสร็จมาเป็น 25 ก็ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับรับคนมาเป็นกลุ่มได้ สมมติว่าวันนี้ของเราอาจจะมีแบบหลายห้อง แล้วสามารถที่จะรับคนเยอะๆได้นะคะ ก็ทำเป็นคอนเทนต์จัดกลุ่มได้เหมือนกัน แล้วก็มา 27 ก็มาเก็บบ้านหลังอื่นต่อ พอ 29 ก็แนะนำที่ท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ จะเป็นการวางแผนใน 1 เดือน ทีนี้ใน 1 เดือนเนี้ยเราต้องทำล่วงหน้า สมมติว่าเดือนพฤศจิกาจะลังจะลงเดือนเนี้ยต้องทำเดือนพฤศจิกาแหละ เพราะว่าเริ่ม 1 พฤศจิกาหรือ 2 พฤศจิกาเนี่ย เราอาจจะต้องลงคอนเทนต์เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการวางแผนคร่าวๆ ทีนี้สีแดงคือพี่มุกหมายความว่าโมเขาก็จะขอรูปภาพจากพี่มุกว่าวันที่ 10เขาขอเรื่องอะไร วันที่ 18เขาขอเรื่องอะไร เพราะว่าบางทีเราก่อนที่เราจะทำรายละเอียด เราต้องมีรูป มีข้อมูล มีคลิป เป็นการ remind ถือว่าวันนี้คุณพิวทำเองคนเดียว ก็เป็นการ remind ว่า อ๋อ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องมีคลิปนะ เราจะต้องมีรูปภาพ เราจะต้องมี artwork นะ มันจะได้เตือนเราตลอดว่า เอ้ย เราต้องทำเรื่องนี้นะ นะคะ โอเค อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของตัวอย่างการทำคอนเทนต์ ใน 1 เดือน ทีนี้พอเราทำคอนเทนต์แล้วอะค่ะ ตอนขั้นตอนต่อมาพอเราทำไปเรื่อยๆแล้วอะสิ่งที่จะตามมาก็คือเราจะต้องยิง ad ให้คนเห็น คอนเทนต์เราแหละพนักงานทำงานก็ได้ หรือเป็นครอบครัวก็ได้ ผู้ที่แต่งงานแล้วก็ได้ ผู้ที่มีบุตร 12 ปีขึ้นไปก็ได้ หรือจะเป็นคนวัยรุ่น 20 ถึง 25 ก็ได้ คือแล้วแต่กลุ่มเลย แต่วันนั้นที่เราคุยกันคือเราเน้นครอบครัวถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเน้นครอบครัวก็ต้องบอกเลยว่าคนที่แต่งงานแล้ว คนที่มีบุตรอายุเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปเจอคนที่มีครอบครัว แต่อย่างบางรีสอร์ทที่เขา อยากได้วัยรุ่น เขาก็จะติ๊กเลย อายุ 20 ถึง 25 อะไรอย่างเงี้ย คนเกินกว่านั้นก็ไม่เห็น ad ของคุณ เพราะฉะนั้นไปคิดว่ากลุ่มเราเป็นใคร แล้วใส่ข้อมูล คนกลุ่มนั้นเข้าไป เดี๋ยวเราจะเจอกลุ่มนั้นเอง ทีนี้พอเราได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็บันทึกกลุ่มเป้าหมายเข้าไป พอเราบันทึก กลุ่มเป้าหมายไปนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรโอไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส เพราะเราเดี๋ยวเราต้องทิ้งอยู่แล้ว เราแค่ทำตัวอย่างเฉยๆ โอเค ทีนี้นะคะ เวลาเราทำในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ เราจะมี กลุ่มเดิม กลุ่มเดิมก็คือลูกค้ากลุ่มเดิมๆที่เราอยากจะ ที่เราเคยทำไว้แล้ว เรายิงซ้ำเขาเข้าไปก็ได้ อันนั้นจะเป็น advance อีกนิดนึง แต่ต้องทำในระดับหนึ่งแล้วนะ การที่2ก็คือคนที่ถูกใจเพจของคุณ วันนี้เราอยากยิง ad ไปที่คนที่มากดไลค์คุณน่ะ เราก็เลือกเลยว่าคนที่ถูกใจเพจของคุณก็ได้ ถ้าสมมติว่าใครที่เคยกดไลค์เขาก็จะเห็นข้อมูลเราทันที คน ต่อไปนะคะ ระยะเวลา เราจะกำหนดก็ได้ นะ เช่นเราอยากได้ทั้งหมดประมาณ 7 วัน เราอยากให้คนเห็นเพจเราเนี่ย สมมติวันนี้เราบอกว่าเราอยากให้คนเห็นเพจเราประมาณสัก 10 วัน แล้วก็กดไปเลย 10 วัน มันจะมีราคาต่อวันกับราคา ทั้ง 10 วัน ก็เลือกเอา สมมติว่าอันนี้นะคะ อันนี้เป็นราคาต่อวัน จะเห็นว่าเขียนงบประมาณต่อวัน เราสามารถแก้ตัวนี้ได้เลย จะ100 200 แก้ได้หมดเลย จากนั้นนะคะ พอแก้เสร็จเขาก็จะมีงบประมาณด้านขวาว่าถ้าคุณใช้ราคาเท่านี้นะคะ คุณจะต้องเสียเงินอยู่ 1,160 บาท อย่างเงี้ย รับได้ไหม โอเคไหม ถ้าโอเค ราคานี้ได้นะคะ คุณก็สามารถเอาวันเนี้ย save แล้วก็ยิง ad ได้เลย อันนี้วิธียิง ad ง่ายๆ ไม่ อันนี้เขาเรียกว่ายิงหน้าบ้าน ad จะมี2อัน ยิงหน้าบ้านกับยิงหลังบ้าน ถ้าเบื้องต้นคุณพิวยิงหน้าบ้านแบบนี้เลยก็ได้ แต่เพจต้องมีคอนเทนต์ในระดับหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ยังไม่ต้อง เพราะว่ายิงเข้าไปเขาก็ไม่เห็นอะไร นะคะ ให้มีคอนเทนต์ในระดับหนึ่ง สมมุติว่าวันนี้เราอาจจะวางแผนพฤศจิกากับธันวาไว้ 2 เดือน ทำคอนเทนต์ให้แน่นทั้ง 2 เดือนนี้ จากนั้นพอทำคอนเทนต์ 2 เดือนเสร็จ คุณอาจจะเริ่มยิงประมาณสัก 20 ธันวาก็ได้ คนเป็นช่วงที่คนกำลังหาบ้านละ คุณก็เริ่มยิง ad ตรงนั้นก็ได้ นะคะ เพจในกรณีที่ เราใช้คลิกเพื่อส่งข้อความอย่างเดียวนะคะ ในกรณีที่เพจเรามีหลายอันคลิกเข้าไปตรงปากกาตรงเพจ อ๋ออันนี้เป็นอันเดียวใช่ไหมโอเคในกรณีที่เรามีหลายเพจมันจะขึ้นมาเลยว่ามีกี่เพจเราก็คลิกไปที่เพจที่เราดูแลแต่อันเนี้ยมันเป็นคนเดียวก็เพจเดียวนะคะ โอเคเลื่อนลงมา จากนั้นไปที่ เป้าหมาย นะคะ อันนี้เขาให้เพิ่มการสนทนาอยู่แล้วเพราะเราคลิกเรื่องของข้อความเข้าไปก็จะเพิ่ม inbox เพิ่มการสนทนา นะคะ งบประมาณที่เราลงมาที่งบประมาณ อันนั้นไม่ต้องไปดูราคาประมูลไม่ต้องไปดู งบประมาณต่อวันอันนี้ใส่ไปได้เลยจะเป็นต่อวันต่อตลอดการอายุการใช้งานก็ได้แต่ปกติครูจะใส่ต่อวัน สมมุติ100วันเขาจะสามารถระบุวันเริ่มต้นได้ สิ้นสุดก็ได้ จะ ย้อนจะ ตั้งล่วงหน้าก็ได้อย่างสมมติว่าวันที่เริ่มต้นไม่เอา27จะไปตั้ง1พฤศจิกาก็ได้นะคุณพิวสมมติว่าวันนี้อยากยิง ad แต่ว่าอยากให้ ad ไป run เดือนหน้า ก็ทำไว้ก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องทำปุ๊บยิงเลย เราอาจจะแบบทำไว้ตั้งแต่วันที่1ระบุไว้เดี๋ยว ad มันจะ run วันที่1เอง ก็ได้บางทีเราทำหลายตัวเราวันนี้เรามีเวลาทำวันนี้เราว่าเราจะยิง ad แต่เราไม่อยากให้ ad ลงวันนี้ก็ยิง วันที่ธันวาวันที่1พฤศจิกาอย่างนี้ก็ได้เพราะวันนี้เราว่างหัวเรา bright เวลายิง ad ต้องแบบ หัวโล่งหน่อยนะไม่งั้นเราจะ คนไม่ออกคิดเป้าหมายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมติเรากำหนดวันสิ้นสุดก็ได้แต่ครูปกติครูจะไม่กำหนดวัน พอมันไม่กำหนดวันมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือการไม่กำหนดวันเนี่ย เราจะลืม แล้ว ad เราจะ run ไปเรื่อยๆ แต่ข้อดีก็คือ มันจะบีบลูกค้า สมมติถ้าเรากำหนดวันปั๊บใช่ไหม วิธีของ Facebook ก็คือ มันก็จะไปดึงคนรีบดึงคนใช่ไม่ใช่ มันจะดึงมาก่อนเพราะว่ามันถูกกำหนดว่าภายในวันที่30ถูกบีบด้วยการที่เราตั้งต่อวันไว้ว่าวันละ100และถูกตั้งไว้ว่าวันที่30เพราะฉะนั้นมันก็จะไปดึงคนมา ให้มันทันและทันไม่ว่าต้องอยู่ในงบที่บอกด้วยมันก็จะได้ลูกค้าที่ไม่แม่นมากแต่สมมติถ้าเราไม่ได้ระบุวันเขาก็จะค่อยๆดึง ดึงแบบไม่รีบ แล้วก็พอวันละ100ปั๊บเขาก็จะหยุดพรุ่งนี้เริ่มใหม่ก็ไปดึงกลับมา แต่ดึงแบบไม่ค่อยรีบดึงแค่กำหนด มูลค่า เพราะฉะนั้นครูก็จะ ไม่กำหนดวัน แต่คุณจะค่อยๆดูว่า feedback มัน work หรือเปล่าถ้าเริ่ม feedback ไม่ work ปั๊บ ครูก็จะไปหยุดมันเข้าไปหลังบ้านเหมือนเดิมแล้วก็ปิดหยุดโฆษณาหยุดได้เลยไม่ต้องกังวลนะคะต่อไป ผู้หญิงผู้ชายปกติครูก็จะคลิกทั้งหมดแต่ถ้าสมมุติว่าข้อมูลมันโดดมากๆเช่นผู้ชายประมาณ 90% เรายิงเฉพาะผู้ชายก็ได้ตัดผู้หญิงไปเลย ค่าโฆษณามันก็จะแม่นขึ้นนะคะ ทีนี้ลงมา หน้านี้ไม่มีอะไรแล้วหน้านี้ไม่ได้ก็คืออายุเหมือนเดิม กำหนดเป้าหมายแบบละเอียด เดี๋ยวนะโอมตำแหน่งตรงไทย กดที่แก้ไข เราระบุ location ได้เลยนะสมมุติว่าคุณพิวกำหนด สมมุติอีกหน่อยเนี่ยเวลา ทำ location แล้วอะ ต้องลง Google Business เพื่อเราจะ เคยระบุ Google Map ไหมคะเอาชื่อลงไปใน Google Map อะ เหมือนกันค่ะพอเราได้แล้วเราคีย์ ชื่อของเราลงไปเลยก็ได้เอาคนที่อยู่บริเวณเนี้ย แต่ถ้ายังไม่มีก็กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ